ตกลงไม่ได้ไป เอาปกติเอาสมองเขาเอามาแจกนะ ไม่ได้หรอ
จะมาใส่ถังน้ำ
เออเยอะนะถ่าย
เยอะเลย
แม่เปิ้ลมาเอาอีก แม่เปิ้ลเอาอะไร แม่เปิ้ลเอาอะไร แม่เปิ้ลเอาอะไร
เออเป่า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 
เตียงเนาะ เปิ้ลเอาเตียงเนาะ เปิ้ลครับ
อ้าวไปแม่งจักเป็นอะไร
เอาอะไร
สองปีมานี่บ่เห็นเราเด้ ตรงนี้แม่งเสียแล้วบ่รู้ว่าเสีย
ยัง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 
เพื่อนกับผมพอจะได้ไป
แม่ไทย
เห็นเห็นหน้าก็จำได้ครับ
พ่ออยู่ไอ้พ่อซอยโมกกัน
ทำไง แม่เปิ้ลเอาผักเอ้ยแม่เปิ้ลแม่เปิ้ลเอาอะไร แน่
ตัวซ้ำมันนี่บ่ฟัง ตัวซ้ำให้รถบ่
มามามาหายแล้วหายแล้วมา
เปลี่ยนอยู่บ่
บ้านหันหน้าหาแม่หน่อย
มาหายแล้ว
เยี่ยมเยี่ยม
แล้วรถกี่เอฟ จะเป็นรถ
พอแล้วอ่ะกินนะ
เรียกปุยปุยมากินเร็วปุยปุย เรียกปุยดิปุยปุยอยู่ไหน เรียกปุยปุยเรียกปุยปุยมาดิ พี่เบิ้ล พี่เบิ้ลมันมีเรือด้วยนะให้พ่อแมนพาขึ้นเรือน่ะ นู่น
เรืออยู่ไหน
ยังไงสีส้ม
ปรากฏ หาปรากฏไป
กูเดินมาผีมึง
ซี่อยู่นี่แหละ
ยกเสียงหูกับกู เบิ้ลไม่ต้องไปโจกนะ ระวังงูจะกัดหนูนั่นน่ะ ขุดไปไทยไปยัง
เดี๋ยวเต็มเดือดแล้ว เดือดแล้วมาปลามาใส่เร็ว
เดี๋ยวว่าอันนี้ขั้วอยู่ขั้ว
แม่
แต่มันเดือดที่มัน
ป้านันไว้นางไฟถา
อันนี้ก็มีอันอัน
ไปสองสามมวย
เอาพักไปละ มันจะปล่อย
เอากันละ
น้องเอา หากระมังยังไงอยู่มาเทปลาหัวจะถูกจักเอือก
น้องหาให้ไม่เอาค่ะพี่ม่อนไม่กินลูก
กลับบ้านเลย กลับบ้านยังไงมาได้กินข้าวเลย ฝาก ขึ้นแต่เต้หมอดีเลยครับ แทบพี่นะมาว่าแทบพี่ เฮ้ย
มันจะเศร้าเลยวะ
แต่พี่บ่มีไปเอาแม่
มีอยู่บ่แม่นบอก
โอ้ยไปอยู่เนี่ย โอ้ย สวย
เอาน้ำแข็งเอาน้ำแข็งใส่ให้ใคร
วิ่งเทียบอ่ะนี่ คือเราเขาไปยังของมัน กินน้ำเราอะไร เราเออเราเขานี่
เฮ้ย ขาวหมดเลย อ้าว
หาแม่
เปิ้ลพวกปากบ่
รองเท้าน้องอยู่ไหน แน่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 รองเท้าไม่ให้หลานหน่อย
นั่นไง น้องน้องจะเหยียบน้ำนี่น้องเขาฟัง
เปิ้ลรองเท้าอยู่นั่นน่ะ
อีหลานยังเฮ็ดอีหลาน
ให้ลง
โอ้ย
โอ้ยทายเราบ่นี่ทายขั้วลงขั้วเราบ่นี่
หายเลย
นี่แม่นลายลงขั้วนี่โอเคเลยนี่
บอ มันเปลี่ยนเปลี่ยนไป
บอกแล้วบอกแล้วเราส่งให้
บักแร่อยู่ใส่
เมื่อมันน่ะ
เนี่ยเดี๋ยวจะมันเป็นคือเมื่อ
เราเราไม่ค่อยเรียก โลเบิ่งคอยช่วยมัน
โอ้
เดี๋ยวยังเป็นร่าง
เดี๋ยวสั่งเคอรี่
มึงเห็นหน้ากูว่ามึงห้วยนี่ต้องเป็นไอ้ทิศเหนือบ้านกูนี่
แล้วไป
มามึงโค้งนี่มามึงหน้ายายสมนี่
ขายยาด้วย
มึงมึงย่างมามองโค้งนี่มองมองบ้านเก้าบักโตนี่มองหน้ารถพายุมึงนำแน่มาทั้งห้วยพี่มึงก็เห็นกูหรอกเห็นรถจอดอยู่พี่หรอก จอดที่ห้วยพี่
ทั่วไปใส่ระเบิด
รถมึงมาต้องลงมาหรอกรถมึงเกีย ยางมา
กินได้เอา
บ่ไกลหรอกกู แล้วกูเขตมึงจะมาหากูอยู่
หัวใจเราที่จะร่อย
ไปหาตาหน่อยน้อง